เออสวัสดีครับวันนี้เออผมไม่มีรถผมก็เลยเออว่ายน้ำจากบ้านของผมที่อยู่ตรงนู้นมาเออ มาร้านพิซ มาเออเออเกาะอันนี้ที่มีร้านพิซซ่าด้วย แล้ววันนี้ผมจะมาเออผมจะมาทำงานที่นี่กัน เออผมขอว่ายน้ำไปก่อน ไปแล้ว โอเคครับผมถึงแล้ว แล้วผม เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้ผมหิวมากเพราะว่าผมเหนื่อยเออว่ายน้ำมา ผมก็เลยจะกินก่อนนะครับ ผมขอซื้อ ผมขอซื้อพิซซ่า เอ้ย ผมจะทำพิซซ่าเองเพื่อจะกินเอง เอาแป้งมา อืมผมเอารสอะไรดี ผมว่าผมจะเอารสเปปเปอโรนีดีกว่า นี่ได้มาแล้วใส่ไมโครเวฟ เอา ใส่มา ไมโครเวฟกันดีกว่า อืม อุ้ย มันมีแมลงขึ้น ทำอะไรดี มันมีแมลงขึ้น อืม นี่มัน นี่มัน อะไรเนี่ย ไม่ นี่อะไรเนี่ย ไม่อยากเอาแล้ว อืม ใส่ถังขยะดีกว่า เดี๋ยวผมไปทำใหม่กัน แต่ว่า ผมจะไปให้คนอื่นก่อน เอ้ย ผมจะไปให้ ลูกค้าก่อน และผมจะกินเอง อืม นี่ไมโครเวฟเสร็จแล้ว แล้วก็เอาใส่กัน รอบนี้ไม่มีแมลงครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันยังขาดอะไร นี่แหละ ว่าแล้วว่าขาดอะไร เอ้ย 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 ผมเอาไม่ได้ ต้องทิ้งแล้วแหละเอาไม่ได้ อืม ทำไมมันทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย อืม เปปเปอโรน ทำไมมันหาไม่ได้อ่ะ นี่ผม ทำไมมันชอบมีแมลงขึ้นเลยทำไมมันชอบมีแมลงขึ้นเนี่ย อืม เฮ้ย อะไรระเบิดเนี่ยน่าจะหม้อแกงระเบิด ให้มันไหม้ไปเลย เอาใหม่ อืมทำไมมันนี้จังเลยอ่ะ ไปแป๊บ เปิ้ล มีใครโดนไฟไหม้ขอขอขอ นี่ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้ เออ ไม่ต้องขอบคุณนะเพื่อน ช่วยเพื่อนรู้สึกดี ไป ใส่ ใส่อันนี้ใส่ไมโครเวฟ แล้วก็รอ โอ้โบนัส คนนี้บอกว่าโอเค เขาบอกว่าเราจะได้โบนัส <gasps> ได้โบนัส thank you ได้โบนัสเย้ เราได้โบนัสแล้วนะครับ ดีใจมากเลย อืมทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย ไม่แคร์ ไป มะเขือซอสมะเขือเทศแดงเปปเปอโรนีอันนี้สำหรับเรา ไป เออเออ นี่เวฟเลยเฮ้ยนี่ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ พิซซ่าไม่พิซซ่าไม่ พิซซ่าไม่ โอเค ไม่ก็ทิ้ง โอ้ไม่ไม่ไม่เกือบไหม้แล้วนี้ นี่เราขอกิน เอง เพื่อน เพื่อนเอาพิซซ่าของเราไปไหน หืมเพื่อนเอาพิซซ่าของเราไปไหนเนี่ย อืมเพื่อนอะอืม ทำไมก็ได้ ทำไมต้องมาแยกด้วยเนี่ย ไม่ไม่นะไม่ นี่เวฟแล้ว ทำไมไมโครเวฟมันเปิด เปิดเนี่ย นี่ อันนี้แล้ว อันนี้เราไปกินเอง อันนี้เราเอาไปกินเอง ขออนุญาตเลยด้วยครับ อืม สบาย เออ ทำไมพิซซ่าของเรามาอยู่นี่เนี่ย แต่ว่า <gasps> เอ้า ไม่ เราโดนนี้ มีแมลงมา มีแมลงมาช่วยกินพิซซ่าด้วยครับ แค่นี้ อืม กินให้อิ่มๆนะ แล้วก็ไปกินอยู่ในถังขยะ อืม อืม เป็นคน สั่งพิซซ่านี่เหรอ สวัสดีครับ เอ่อ จะเอาอะไรครับ เออฉันขอ เออฉันขอ ฉันขอ เอ่อ พิซซ่าเปปเปอโรนีสองถาดค่ะ โอ้โอเคครับ อีกสามสิบนาทีครับ เอ้ยขอสามสิบนาทีครับ มา มีคนต้องการพิซซ่าเปปเปอโรนี เย่ผมเยอะเย่ผมได้ออเดอร์แล้ว ได้สักที อืม เฮ้ยหายไปไหนแล้วหายไปไหนนี่ มีคนเบ่งกล้าม อืม ใครใคร ไม่ แต่ขึ้นไป จะไปในไมโครเวฟเหรอไม่ช่วยนะ คราวนี้ไม่ช่วยนะเย่ได้มาแล้วไปกัน ถาดที่หนึ่ง หยิบออกมาหยิบออกมาหยิบออกมาไม่ได้หยิบออกมาไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยหยิบออกมาไม่ได้ ฉันต้องการช่วยเหลือเรื่องหยิบพิซซ่าไม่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  อืมหยิบไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวขอพิมพ์ให้เพื่อนช่วยก่อน อืม นี่คุณขอเอ่อคุณช่วยหยิบพิซซ่า ให้ฉันหน่อยได้ไหม เออ ไม่ เพื่อนทำไมเพื่อนต้องทำแบบนี้ด้วย หืมเพื่อน เพื่อน เพื่อนน่ะ อืม อืมเพื่อนน่ะ เพื่อนนี้มากเลยอ่ะ เพื่อนไม่ช่วยเลย อืม ถาดที่หนึ่งก็ไม่ได้ อืม นี่ไงเราได้ pepper ของฉัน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 ไป ไม่ เปปเปอโรนีของฉัน ไปเข้าไป ฮึ่มเขาเขาทำโดยไม่มีนี้ ไปจะได้แล้วอืมได้แล้วไป ปุ้ม ได้แล้วหนึ่งถาด เอ้ยไม่สองถาด ขอไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ขอเออไปใส่กล่องก่อนนะครับ อืมทำไมกล่องมันอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่กล่องที่หนึ่ง พิซซ่าหายไปไหนอะ พิซซ่าหายไปไหนอะ พิซซ่าโดนขโมยนะเนี่ย ไหนขอดูตรงนี้ซิ ก็ไม่มี พิซซ่าโดนขโมยจริงๆแล้วแหละ มีพิซซ่าขายไหมเนี่ย ตอนเช้าขอไปทำพิซซ่าใหม่ แต่ว่าน่าจะโดนขโมยแน่นอนอะอืม แต่ว่ามันไม่มีออเดอร์นะ ทำอันนี้แทนแล้วกัน นี่ ไป ไป เฮ้ ไปก็ ไปเอาพิซซ่าไปในไมโครเวฟ ไม่ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ อืม อืม ไม่ชอบเลยอ่ะ ภารกิจผมจะสำเร็จไหมนะ ไม่น่าหรอก เนี่ย บอกแล้วว่าไม่สำเร็จ ผมไม่ชอบแบบนี้เลย ผมไม่อยากทำงานนี้แล้ว อืม งานนี้ยากมากเลย อืม เอาออกไม่ได้อีก ไม่อยาก นี่ได้แล้ว ไม่ต้องช่วยเรา ขึ้นโต๊ะ ใส่ นี่ได้แล้วหนึ่ง โอ้โห อันที่สองไม่ต้องหรอก อันนี้ เฮ้ยหายไปไหนแล้วโดนทิ้งเหรอ โอ้อยู่นี่ โอ้ my god เออ มาได้อีกแล้วเนี่ย อืม ไป เอานี่ไปเสิร์ฟ ไป ไปนี่แล้วก็ได้ไปแล้วสองออเดอร์ ขอไปส่งก่อนนะ หุยหุย ขอไปส่งก่อนนะ เฮ้ยไม่เกือบโดนขโมยไม่ไม่เดี๋ยวพิซซ่าฉันโดนขโมย พิซซ่าฉันโดนขโมยไปอันหนึ่ง อืมไม่ของฉันไม่ อืมอืมอืมนี่เราได้พิซซ่าของตัวเองมาแล้ว งั้นเราจะเอาพิซซ่าของตัวเองมา ไปกัน ขับรถไป โอ้ย ซีสามบ้าน ซีสามเหรอ อืมบ้านสี่น่าไงเกาะเรา เกาะของเราอยู่นู่น อุ้ย ชนเลย อุ้ย มันขับไม่ได้ นี่บ้าน ซีสาม ไป ไม่เป็นไรครับ โอเค บ้านอีกหลังหนึ่ง อะไร เอาพิซซ่าไปส่งครับ ไม่เป็นไรครับ เย่ได้มาแล้ว เย่ วันนี้เสร็จภารกิจแล้วครับ ผมขอผมขอกลับบ้านแล้วก็ไปนอนพัก พักก่อนครับ บ๊ายบาย